มันเอาว่ะมันเอาว่ะ สวย โดน โดนโดน <laughs> ไปไหน <laughs> เฮ้ยลิงลิงลิง โดน โดน ผมเอาได้ผมเอาได้ผมเอาได้ ไป คนมาเล่น skin มาหลอกใหม่หรือเปล่าวันนี้
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ออกเป็นเกาะแล้วกัน
Every chance meeting
ช่วงนี้ติดเล่นไอ้นี่วะยีน่าวะ
is arranged by fate
ตั้งแต่ดู ในริ้วเยอะไปหน่อย
herself.
<laughs> พอดูในริ้วเยอะก็เล่นแต่ยีน่าเลยวะ ใครมาแล้วก็ฝากคนละไลค์ด้วยนะครับผม
After everything's said and done, nothing will.
เฮ้ยมันหายไปไหนวะ โอเคเอ้ยเอ้ยมันเอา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  มันเอาว่ะมันเอาว่ะ
สัญญาณเน็ตมีปัญหา
มันเอาว่ะมันเอาว่ะ
เจ๋งแจ๋ว
แม่ลิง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 
Has turned for you.
เฮ้ย ไม่ห้าวจังอะ พอดีเจ็บเอ้ยมันเจ็บมันสู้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  มันสู้มันสู้มันสู้ อุ้ยฟิกไม่ติด ไม่เป็นไรลิงมันยังอยู่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ขออนุญาตตัดเวฟครับ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ลิงมา
Every chance meeting.
โดนเพื่อนต้า
Oh,
โอ้ยเลย
such a waste.
ป้อมเลนมังกรของเรา
เออ เลยลิงไปนิดหนึ่ง
An ally has been defeated.
ฆ่ามันเพื่อน สวย
An ally has been defeated.
ลิงมันชักจะเหิมเกิมใหญ่นะเนี่ยลิง ไปไหนแล้ววะลิง มาหลอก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 แท็ก
โจมตี
All this beauty will be
สโล สวย
Enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
สวย เคลียร์ก่อนนะเคลียร์ก่อนนะ
Ultimate.
The light shines.
An enemy has been defeated.
โดน โดนโดน <laughs> เอ็งรู้จักไหนริ้วเปล่า
Onslaught.
ไอ้หนุ่ม
Can't
ไหนริ้วเอาสุดอยู่แล้วไหนริ้วอะ
That's
แตก
Your team has destroyed a tower.
ขอเคลียร์เว็บได้ปะมันจะลึกไปปะวะ เติมเพื่อนดีกว่า
An enemy has been defeated.
ไปไหน
สองฝากดูแลป้อมด้วย
ไปไหน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
<laughs> เฮ้ยลิงลิงลิง โดน โดน
Ends in tragedy.
An ally has been defeated.
เออจะโดน shutdown หนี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  จะโดน shutdown ปล่อยให้เพื่อนเคลียร์ไปนะถอยก่อน ใครที่สนใจซื้อไอดีนะครับหรือไอเทมเกมนะครับคูปอง เติมเกมก็ฝากด้วยนะครับผมไอเทมไม่เหนียนะครับผม เว็บซื้อขายไอเทมเกม
Who opened the sky and let loose this chaos?
และไอดีเกมอันดับ หนึ่ง จากเกาหลีนะครับผมตอนนี้ก็แจกอยู่30ไมเลจนะครับผม
ระวังระวัง
ไปกดดูกันได้เผื่อใครอยากรู้ไอเทมไม่เหนียคืออะไรครับพี่ไปกดเข้าไปดูได้นะครับ ตามปักหมุด ในแรงแพทวันนี้เขาไม่เปา จำรหัสไม่ได้อะ ก็เลยต้องเล่นรหัสนี้
An ally has been defeated.
โดน
Such ugly life. Such a
ผมได้เอาได้นะเนี่ย ผมเอาได้ ผมเอาได้ผมเอาได้
Defeated. Your team has
Let the curtain
เฮ้ย
destroyed a tower.
ยีน่าเอาเกินไปเปล่าวะ
the lights go
ปิดครับ อยู่ไหนแล้ววะ หายตัววะ ไม่มันก็นี่มันหายตัวได้ ไหนเลี้ยว เฮ้ยผมจะตายผมจะตายโอ้โหผมเสีย shutdown ไปบ้าเอ้ย ไม่ เราเรียกได้ shutdown ฉันจะให้ไม่ฉันจะไม่ให้ป้อมตาย
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed. You
เอามันเพื่อนสวย
enemy. An enemy has been defeated.
ในริ้วเอาให้สวัสดีทุกคนนะครับ
Blossom! Glass's edge!
ไก่อาสักชิ้นไหม เผื่อเราเอามันไม่ลงอะไรเงี้ย ก็บนวิลล่าตายนะคอยดูนะ
Blossom! The light shines.
กดไม่ติด
Blossom! Who knows when it will wither away?
จุกมาทางนี้ ดีนะเพื่อนมารับไม่งั้นผมตายเลย
An enemy has been defeated.
สวย เธอมาได้ทันเวลาพอดี เฮ้ยถอยเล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 ย
Every chance meeting
เช็คเช็ค เช็ค ต้องยืนนานๆนะอันนี้มันหายตัวได้
is arranged by fate
นี่นี่นี่
herself.
โดน โอ้โห เพื่อนได้คิว
An enemy has been defeated.
เหนียวนักหรอโอ้ยตายโอ้โหตายได้ไง
Enemy has been defeated.
เฮ้ยผมตายได้ไงวะ
Onslaught. You have been defeated.
Who opened the sky and let loose
รวมตัว
Ugly life?
มาแล้วเพื่อน
Such a resplendent power.
รวมตัว
ไม่มีเอ้ยมาหลอกอยู่ ไม่โดน เอ้ยเราเลี้ยวเราเลี้ยวเราเลี้ยวเอ้ยบอลหายข้างบน มาดีมาดีมาดี
Enemy has been defeated.
มาดี ลำสองรอบ
Defeated.
ลำสองรอบไอ้น้อง
Defeated an enemy.
<laughs> ติดตามแล้วนะครับขอบคุณครับ
Enemy has been defeated.
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวไปกันเองเดี๋ยวไปกันเอง
Been destroyed.
All this beauty,
ดันไปเลยเดี๋ยวกันเอง
when it will wither away.
Your team has destroyed a tower.
รอมันเข้ามา มันหนีละ ไล่ครับไล่ ไล่เลย จุกหลบ
An enemy
แหมเป็นไงล่ะ
defeated. Your team has destroyed a tower.
เรามันเอาสุดอยู่แล้วเราอะ เฮ้ยถอยเอาดาร์กได้นะเว้ย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
คนเราไม่พอ
An ally has been defeated.
โอ้ยฝ่าผิดฝั่งถอยเลยถอยเลย
ถอย ถอย
ไปเลยจู้ ดักทางนี้ ตึงแทนแน่นอนใช่เพื่อนเราไม่เอาอ็อบเจกต์เลย
Every chance meeting
เออเล่าดันอีกแล้ว
is arranged by fate.
ลำลำลำ แตกสวยสวยครับ
An enemy has been defeated.
เปิดเลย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 
พุ่มไม้ด้วยโจมตี
Can't outrun light.
ผมโดนผมโดนผมโดนเออ sorry เพื่อน
ถูกโจมตี
ตอนนี้เราพลาดเองนะ
Has been defeated.
ไม่น่าเลย
Your tower has been
ช็อตไม่น่าพลาดอ่ะพลาดตายตายแบบตายง่ายๆอ่ะโอ้โหตายโง่มากช็อตนี้ อะไรวันนี้อ่ะ หนีมาเพื่อน
An ally has been defeated. Shut down. An enemy has been defeated.
โดน สวย
Your team has destroyed a tower.
ดีมากดีมาก
Double kill.
สวยเลยสวยเลย
Who opened the sky and let loose the
เดี๋ยวผมรอเล่นให้นะเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
ตักไม่พอ สวย กดแข็งรอปุ๊บโอ้โห ทำไมไหนริ้วตึงขนาดนี้ไหนริ้ว นี่ก็ประมาณนี้ครับเล่น ยีน่า เหมือนในริ้วปะ โอ้โหสเต็ปผมเหมือนในริ้วขึ้นทุกวันนะเป็นไงอวยตัวเองด้วย เอาไปเล่นตามก็ได้นะจ๊ะ เฮ้ยในริ้วที่2ได้ไงเนี่ย ที่จริงในริ้วมันต้องที่1แล้วปะ
It's not the size of the
โอ้โหอันนี้มันเพิ่งมาได้ตอนสุดท้ายเลยนี่นะครับไอเทม ไปออกตามได้ แคปยังแคปยัง